ทุกคน ทุบกระเทียมอย่างดีเมื่อกี้ก็ลืมใส่เหมือนเดิมจ้า
แต่ว่ากระแสบอยู่เด้อ
สามจานน่ะ
นั่นเห็นบ่
ลืมใส่
เห็นบ่บ่ใส่กระเทียมกระแสบเด้อคันแม่หอยเห็ดน่ะ
เขาไม่กล้าพูดเฉย
แสบฮะ ใส่จ้าเห็นบ่หอมห่วยๆเลยจ้า <laughs> ทุบไปแต่ใส่
ทุบเฮ็ดทาซื่อๆ
ถาดอยู่ บ่แม่นได้สูมันลืมเนาะ
ลืมตลอดเลยแล้วทำไมไม่ทุบตรงนี้เลยต่อไปนะ
มันลอยยางเนาะ
ทำท่าทุบอย่างดี
แต่แต่ไปแล้วมันแสบ มันแสบเด้อ
เขาบอกว่าลืมใส่กระเทียมอ่ะลดราคาให้เขาด้วยว่าสัน
มิแต่จะเพิ่มราคาค่ะ
เออแต่เธอเพิ่มราคา
อืมเพราะว่าสูตรนี้ไม่มีใครทำ
<laughs>
สูตรนี้ไม่มีใครทำเลย สูตรทุบกระเทียมรอเนี่ย
เออ ลืมเหมือนเดิมจ้ะดูนะตั้งสาม
มันลืมเมย์บ่รู้ว่าเป็นยังมันลืมเก่งอ่ะ
ทุบ ทุบ
ห้องน้ำอยู่หลังบ้านจ้ะ
ทุบสามจานเมื่อกี้ ทุบ
ยางมาท่านี้ค่ะ เชิญนะคะ
ลืมใส่เหมือนเดิมจ้ะ
จ้า ขอบคุณที่มาทรมานด้วยกันนะคะเดี๋ยวเด้อเลยสองจานกันดูเล่โต๊ะ โต๊ะหกนะคะ
ตัวนั้นมีแค่ก๋วยเตี๋ยวสองจาน
โต๊ะไหน
นอกนั้นกลับบ้านหมดนั่นนะ
เจ๊ กลับบ้านหลายวะ
เพราะ มีตำกับ ขนมจีน
ข้าวกับขนมจีนอุ้ย สิบตัว
<coughs> ใช่ว่ะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนกับหูว่ามันต้องมากทรมานนะเก่ง อันนี้ดำๆไม่ใช่อะไรนะคะกะเพราก่ำนะคะ
กะเพรากำ
กะเพราเป็นสีเป็นสีก่ำนะคะไม่ใช่กะเพราขาว
อ๋อกะเพราม่วงเหรอ
เออกะเพราม่วงเออวาก็เป็น แม่ใส่อัน อันนี้ยังเนี่ย แม่ใส่แม่ใส่อันนี้ยัง บ่บ่ลืมจ้ะไม่ลืมเดี๋ยวก็ใส่ตืมอีกก็ได้ค่ะให้มันเค็มไปเลยค่ะ
ลืมปรุง
อ่ะ กะเพราก่ำนะจ๊ะ บ่เบิดกะเพราบ่เบิด มันหลงหม่อง เบน มาเอานี้ไปจัดอ่าเอาเอาแตงใส่ด้วยมันจึงสวย สวยเลิศปะ เลิศ เราต้องทำให้มันเลิศนะจ๊ะ เห็นไหมปะเอาแตงใส่ให้สวยๆนะจ๊ะไม่เบน ได้เลยนะจ๊ะที่นี่